สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องคิงมาทำอะไรครับ
เล่นบ้านบอล
น้องคิงดูหนังเสร็จน้องคิงมาต่อด้วยบ้านบอลนะครับแถวแถวบิ๊กซีแถวแถวบิ๊กซีใกล้ๆบ้านเนาะ
ไปพาไป
เอาพาไปหน่อยครับเลย
ไปนะครับ
เดินไปเลยลูกเดินก่อนเลย ไปเดิน
ต้องไปพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ขอตังค์ไปจ่ายพี่เขา
ลูกเข้าบ้านบอลเลยลูก มาจ้ามาจ้า อ่ะถอดรองเท้าข้างหลังป้าแล้ว
น้องคิงค่ะ อันนี้เป็นบ้านบอลประจำนะคะที่คิงเล่นมาตั้งแต่เด็กๆ ค่ะ ก็เป็นบ้านบอลเล็กๆนะคะอยู่ในบิ๊กซี คิงมาเล่นตั้งแต่อยู่อนุบาล1แล้วตั้งแต่ช่วงหลังจากโควิดหายเนาะน้องคิงก็ พอจุดบริการตรงนี้เปิดก็สามารถมาเล่นได้ค่ะ
นีโม่หายไปไหน นีโม่หายไปไหน
หายไปไหน
ก่อน ดูหาย ที่ตรงนี้ อาชิน อันชิน ขี่ม้าเถอะ เว้ยเว้ยไอ้ เว้ยเว้ย เดี๋ยวลูกบอลลงมาขี่ม้า
สนุกป่ะ
จะดูเหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกเลย
ตอนนี้ขนมอยู่ในรถเลยอ่ะ
ฮะ
หนูอยากกินขนมอยู่ในรถ
อยากกินขนมอยู่ในรถ ซื้อของก่อน
ตอนนี้เราก็เล่นบ้านบอลเสร็จแล้วครับ
แล้วไปไหนต่อครับ
เริ่มไปซื้อของ
ซื้อของอะไรบ้าง
ไม่รู้
อะไรอ่ะที่คิงกินทุกวันอ่ะ
กรอบกรอบ กรอบที่อยู่ในรถ
ที่ กินตอนนอนใส่ขวดอ่ะ
นม อย่าบอกเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมอาย
เดี๋ยวอายท่านผู้ชมไม่ใช่ท่านผู้ชมอาย
เดี๋ยวเราอายค่ะหนูไม่รักแม่แล้ว
<laughs>
เฮ้ย แล้ว
เขิน มาช้อปปิ้งได้ยินเสียงดนตรีไม่ได้เลยนะ
เต้นโชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ
<laughs>
โอ๊ย ตอนนี้นะครับเราก็ซื้อของเสร็จแล้วครับ
ได้อะไรบ้างวันนี้
โดนัทแยมนมไก่ปะ หมูแล้วก็ขนมแล้วก็ขนมปังป้ายเข็น เข็นหน่อยเข็นหน่อยเข็นหน่อย นะครับบ๊ายบา
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ย แชร์กด subscribe แล้วก็ครับบ๊ายบายอีกทีหนึ่งครับบ๊ายบาย